I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah.
สวัสดีครับพบกับผมเซลล์ใหญ่นะครับกับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับวันนี้ผมพามาดูรถพร้อมปล่อยนะครับจะปล่อยอีกประมาณ 2-3 วันนี้เองแต่ตอนนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวที่อยู่ด้านข้างผมคือ Fortuner Leader S ครับตัวนี้มีการอัปเกรด GR Sport ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเซลล์ใหญ่จะมาบอกนะครับว่าอัปเกรดตรงไหนไปบ้างพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดีๆให้ลูกค้าทุกคนเลยครับ Toyota Fortuner Leader S นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะครับนะถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,251,000 บาทนะครับตัวเนี้ยถ้าแบบเดิมๆเลยนะครับถ้าลูกค้าไม่อยากจะแบบแต่งเป็น GR Sport นะอยากได้แบบเดิมๆแต่อัปเกรดเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วแบบนี้นะครับสวยๆและ อัปเกรดเบาะหนังครับนี่ปกติแล้วตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ นะตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอัปเกรดเป็นเบาะหนังให้นะครับในกรณีที่ลูกค้าไม่อยากอัปเกรดเป็น GR Sport นะครับลูกค้าจะได้ 2 อย่างนี้เลยนะครับล้อแม็กและเบาะหนังครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดนะครับชอบแบบ GR Sport นะครับมีชุดแต่ง GR รอบคันพร้อมทำสีหลังคาดำให้ด้วยตัวนี้สามารถบวกอุปกรณ์ได้นะครับในตัวรถได้เลยนะลูกค้าก็จะได้เป็นชุดกระจังหน้า GR Sport แบบนี้ครับพร้อมโลโก้แก้วให้แบบนี้ด้วยเลยสวยงามมากเลยครอบไฟตัดหมอกแบบเขี้ยวสีดำแบบนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับนะแล้วก็พร้อมทำสีหลังคาดำให้ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ มีเป็น diffuser ล่างนะครับนะ diffuser ชายล่าง GR Sport นะครับแล้วก็มีโลโก้ GR Sport ให้แบบนี้เลยครับ นี่ตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถบวกราคาอุปกรณ์ไปในตัวรถได้เลยครับสำหรับชุดแต่ง GR และพร้อมทำสีหลังคาดำส่วนเรื่องล้อแม็กก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตัวนี้มีการอัปเกรดล้อแม็กจาก 17 นิ้วติดรถเป็นล้อแม็ก 18 นิ้วหรือ 20 นิ้วลายซิ่งสวยๆแบบนี้ก็ได้ครับ และลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกับ Toyota Fortuner Leader S นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะเปลี่ยนเบาะหนังเปลี่ยนล้อแม็กทำสีหลังคาดำหรือกระทั่งเป็นอัปเกรดชุดแต่ง GR Sport หรือถ้าอยากจะได้เพิ่มเติมเป็นไฟก้างปลาก็สามารถทักหาเซลล์ใหญ่ได้นะครับเซลล์ใหญ่อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับเซลล์ใหญ่แนะนำเข้ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมก่อนก็ได้ครับเซลล์ใหญ่พาชมรถทุกรุ่นที่ลูกค้าต้องการเลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักหาเซลล์ใหญ่ได้นะครับตามลิงก์ข้อความได้ข้างล่างเลยเดี๋ยวเซลล์ใหญ่ตอบข้อมูลให้นะครับ